กำลังไปประจำที่ครับ
โอเคเริ่ม ระบุนดักรอด้านนอกนะรอฟังคำสั่ง
ได้ครับ
ผมตี
โหลข้างใน ยกมือขึ้น
ว่าไง
ยกมือขึ้น
ตัวประกันเว้ย
ไม่ยกไม่ยก
ประกันเว้ย
อ้าวไหนตัวประกัน
ตัวประกันให้มันดูดิ
ตัวประกันมีกี่คน
ตัวประกันมีคนเดียวเป็นหมอเว้ย
อ้าวจับหมอเป็นตัวประกันต้องการอะไรเนี่ย
ต้องการเงิน
เท่าไหร่
500,000
ผมว่าเราเก็บวุฒิก่อนเดี๋ยวตัวการจะ
แป๊บนึง
ให้มึงเก็บอาวุธตำรวจ
ต้องการเงินอย่างเดียวใช่ไหม
500,000
นี่ผมได้ทำการวางสไปซ์แท็บ
ขอรถ2คันด้วย
รถผบหนึ่งคันรถลูกน้องหนึ่งคัน
ผมอยู่นะ
มาจอดข้างหน้าประตูแล้วเอารถ
ย้ำว่าตำรวจจะผ่านมา
รถแหละ เดี๋ยวรถอีกคันหนึ่งอะไรนะ
บอกว่ารถผบหนึ่งคันรถลูกน้อง GT หนึ่งคันแล้วก็เอารถสีฟ้าสีประตูข้างหน้าเนี่ยออกไปด้วย
เฮ้ยชัดช้าเว้ย
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยช้าตัวประกันตายนะเว้ย
ใจเย็นใจเย็น แล้วถ้าให้รับรองได้ไหมว่าตัวประกันจะปลอดภัย
ปลอดภัยแน่ถ้าไม่ตุกติก
ถ้าคุณไม่ตุกติกตัวประกันก็ปลอดภัย
ได้
ตำรวจมีกี่คนวะ
ตอนนี้ผมมา2คนครับ
เฮ้ยใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่
แต่ผมเห็นรถ3-4คันเลยนะ
ไม่งั้นกูเอาตัวประกันแทงตายนะ
นี่ไงก็จอดผมจอดอยู่2คันนี่ไง
จอดพอดีเลย2คันครับ
เอามาจอดหน้าประตูสิวะ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึง
ครับครับช่วยผมหน่อย
รถมาแล้วครับ
โอเคถอยไปตรง
เดี๋ยว
ผม
แล้ว
เดี๋ยว
ตัวประกันนี่ คุณปล่อยตัวเขาได้ไหม
ตัวประกันปลอดภัยแน่แต่คุณฟังผมก่อน
อยู่ฝั่งตรงข้ามกันกับปั๊มน้ำมันที่ผมอยู่
คุณเล่นตุกติกเรื่องสไปซ์แท็บ
ละมูลปะ
แล้วคุณตุกติกเมื่อไหร่ ตัวประกันตายแน่
คือคุณจะเอาตัวประกันไปด้วยเหรอ
โอเค
ไม่เอาไปครับอยู่กับผม
ก็คือ S สเกลดูให้ด้วยนะฝั่งนู้นเดี๋ยวผมดูข้างหลังนี้
ถอยห่างแล้วไปกดวายตรงปั๊มน้ำมัน
เขาออกทางเส้นด้านหลังก็บอกผมนะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมเอาเงินให้ก่อน
แล้วตัวประกันจะปลอดภัยไหมครับ
ปลอดภัยแน่นอน
กระเป๋า
ผมวางเห็น
กระเป๋ากางเกงเบอร์อะไรครับ
ผมวาง spike trap ตรงนี้ผมวาง spike trap ตรงนี้อันนึงนะ
ใจเย็นนะครับใจเย็นเจน
spike trap เท่นี้อีกอันหนึ่งนะ
หน้าที่คลาน
เฮ้ยตำรวจช้าว่ะ
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
แค่ฟักเงินมันยากนะหรือไงฮะ
เฮ้ยช้าว่ะ เฮ้ยตัดหูตัวประกันข้างหนึ่ง
เดี๋ยวสิผมเพิ่งเอาเงินมาเนี่ยตั้ง500,000
เฮ้ยตัดหูตัวประกันข้างหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น คนไหนคนไหน คนไหนรับเงิน
ผม40เลข40
สักครู่นะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเคผมส่งให้แล้วนะ
ถอยออกไปครับถอยออกไป
ครับ
เอ้ยตุกติกตัวประกันตายแล้วเว้ยไอ้หมอ
เดี๋ยว
แท็บนะครับจะมีตรงซอยข้างๆ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไปรอฝั่งตรงข้ามนะ
หนึ่งชุดแล้วก็ตรงซอยที่ผมอยู่ตอนนี้หนึ่งชุด
กดไว้
รถ GT ไหน
แล้วก็ซอยถัดไปอีกหนึ่งชุดนะครับ
อยู่นี่ไงอยู่นี่ไง
ถอยไปห่างๆถอยไปห่าง
ตรงประตู อ่า
รถคันหนึ่งรถอีกคันหนึ่งไหนวะ
นี่ไง
ๆบอกให้ถอยไปห่างๆวะไม่
เดี๋ยวครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ได้ยิน ไอ้ยกูแทงดีมั้งเนี่ยกูแทงดีมั้งเนี่ย
คุณใจเย็นสิ
อี
อ่า อย่าทำอะไรตัวประกันผมนะ
ถอยไปตรงรถสีฟ้าแล้วกด Y
ได้ครับได้ได้
โอเค
เฮ้ยใครจะไปเช็ค
ตามน้ำเข้าไปก่อน
ใช่ใช่ มันไปเหยียบ spike trap อีกอะ spike trap อันเก่าอะ
ละมูลคุณเข้ามาทำไม
เข้ามาดูใช่ครับ
ละไม่เขารู้หมดแล้วว่ามีรถอยู่ด้านหลังอะ
เฮ้ยพวกตำรวจ
ครับครับ
บอกลูกน้องเก็บ spike trap ให้หมด
เดี๋ยว spike trap เก่า
ตุกติก
เดี๋ยว spike trap เก่า
ตุกติกกูสั่งลูกน้องฆ่าเลยนะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมไม่รู้เรื่องเลยฮะ spike trap มาจากไหนก็ไม่รู้ฮะ ผม
ไม่รู้เรื่องมาได้ไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้เรื่องเหรอเฮ้ย
เฮ้ยแม่ง
เดี๋ยว
เอามีดหมอออกมาแทงดิ
เดี๋ยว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  spike trap อันเก่าวางไว้เมื่อปีที่แล้ว มันเก็บไม่ได้
เฮ้ยมึงโกหกเหรอวะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
เฮ้ยมึงบอก
ผมไม่รู้จริงฮะคือผมไม่รู้จริงเลยคือ ผมเก็บไปหมดแล้วครับพี่
แล้วที่อยู่ตรงข้ามนั่นมันคืออะไร
เฮ้ยไม่รู้หรือยังไม่รู้หรือยังแตกได้ไงวะโหว่ากูแทงดีกว่าบ้าง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
เฮ้ย
เออมัน
อยากไว้ชีวิตหมอหน่อยเหรอวะ
ใน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในท้ายรถมียางอะไรอยู่อะลองไปเปลี่ยนดูก่อน
เฮ้ยตำรวจ
ยางอะไรยางอะไร
หันหน้าฝั่ง
ผบเจอแต่ถุงยางเนี่ย
เฮ้ยไอ้ตำรวจหันหน้าไปฝั่งนู้น
เล่นตุกติกเหรอวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หันหน้าฝั่งนู้นหันหน้าฝั่งนู้น
เออเออ
เฮ้ยผบเอาไปมือคัดที่ท้ายทอย
ไอ้นี่ไงมันทำได้เท่านี้แหละเส้นมันยึด
โอ้เกินเฮ้ยตำรวจเล่นลิ้นว่ะแทงแม่งเลย
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น
ตำรวจเล่นลิ้นว่ะ
ใจเย็นสิใจเย็น
เอาแม่งได้ไหม
เดี๋ยวทำอะไรตัวประกันนะ
ไอ้ตำรวจให้เวลา3 วิให้เวลา3 วิไปเก็บไปแถบ
เดี๋ยวมันวางไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว
เฮ้ย
เก็บไม่ได้
จับเวลาเลย3 วิถ้ามัน
เดี๋ยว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 
แทงแม่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว สไปแท็บมันเก็บไม่ได้จริงๆอันนั้นอ่ะ
เฮ้ยมันบอกไม่เก็บเว้ยแทงแม่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เก็บ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันเก็บไม่ได้จริงๆอันนั้นอ่ะคือมันฝังไปแล้วไง
เก็บไม่ได้ครับคุณพี่
เก็บไม่ได้ครับ
มีอะไรหรือเปล่าสมัย
ตัวประกันออกมาซ้อม
พยายามเก็บแล้วฮะ
ตัวประกันออกมาซ้อมดิ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวมันเก็บไม่ได้จริง
ตัวประกันมาตัวประกันมาซ้อมแม่งเลยให้มันเดินเองให้มันเดินเองคุณจะเก็บไหมสไปแท็บผมถาม
เดี๋ยวผมบอกเก็บไม่ได้จริง
เก็บไม่ได้จริง
เฮ้ยมันบอกไม่เก็บมันบอกไม่เก็บ
เดี๋ยวสิผมบอกว่าเก็บไม่ได้ไม่ใช่ไม่เก็บ
เฮ้ยซ้อมมันซ้อมมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าทำอะไรตัวประกัน
อย่าครับอย่าครับพี่อยากได้อะไรผมให้พี่ได้หมดเลยแต่บางอันผมเก็บไม่ได้จริงครับผมพยายามเก็บแล้วฮะมันอันตรายครับผมมันคมมากเลย
เฮ้ยพวกมึงไปเช็คดิมันเก็บยัง
มันเก็บไม่ได้จะเก็บอะไร
ผมมากันสองคนพี่
ผมนั่งกันอยู่สองคนจะไปเก็บได้ไงมันเก็บไม่ได้
ช่างขึ้นรถช่าง
ให้ไป
ผมอยู่ตรงนี้อ่ะพี่
เฮ้ยตุกติกตัวประกันตายยังอยู่ด้วยตัวประกันยังอยู่ด้วย
ครับครับครับ
ขับดูด้วยเขาไม่เก็บสไปแท็บ
เอ้ยตุกติกเฮ้ยกูสั่งลูกน้องก่อนถ้าตำรวจแม่งตุกติกแทงได้เลยนะเว้ย
ได้พี่
เฮ้ยถุงยางในรถอะเยอะชิบหายเลย
มันไม่เอาอีกคนไปวะ
อ้าวตัวประกันขึ้นรถ
รู้เหมือนกันครับผมบอก
ขึ้นรถ
อ้าว
แต่
เอาขึ้นรถว่ะ
ฉลาดฉลาดฉลาดเพราะเราตรวจชื่อรถได้ไงตามนะไม่งั้นเราไม่รู้
ฮัลโหล
ตัวประกันจะเป็นยังไงอะ
ฮัลโหลตามรถสีฟ้าตามรถสีฟ้า
ตามสีฟ้านะ
ตามรถสีฟ้าตามรถสีฟ้าเลย
ตาม
ไม่
ฮัลโหลตามเลยตามรถสีฟ้า
สลินช้าไป
รถยางแตก
ก็ต้องขับกลับอยู่ดี
อีกฝั่งหนึ่งอะ
ไม่ต้องตามเมื่อกี้ใครตอนสีดำที่จอดตรงนั้นของใครอ่ะ
ตามอยู่ไหมตามอยู่ไหม
หลดครับ
เดี๋ยวหลุดเหรอ ไอ้รถสีฟ้านะ
เมื่อกี้เฮียไม่ได้ใช้วอลบอกผมเหรอ
ใช้ไม่ได้ยกมืออยู่
ใช่ครับ
รถสีฟ้าที่ว่าสีประตูเป็นรถคลาสสิกอ่ะ
พยายามตามรถสีฟ้าไปก่อนครับเพราะว่า
เพราะมีตัวประกันอยู่
บอถ้าเกิดมันเอาตัวประกันไปปล่อยเรเบลทำไงวะเนี่ย
ดิ
ปล่อยนอกเมืองเงี้ยแล้วก็ทุบน่าจะทุบไปสลบด้วยอ่ะ
แล้วทำไมก็ให้ standby รอนี่หว่า
ใช่จริงๆถ้าเขาออกก็คือต้องออกตามเลยคือเขาแทงตัวประกันไม่ได้เพราะตัวประกันนั่งในรถแล้วไง ถูกไหม
ใช่
ตัวประกันก็ไม่ยอมลงได้ไง ถ้าตัวประกันบื้อลงไปอีกก็เอาไปเลยพูดไงอะ
ฮัลโหลเจอไหม
เจอนะเฮียผมยังไม่เจอเลย
คือผบคือเราต้องตก
สมายรถสมายไปไหนอ่ะ
นะครับ
ชิบหายแล้วไม่มีรถอ่ะ
คือตัวประกันเนี่ยถ้าเกิดว่าเขา อยู่บนรถเนี่ยเขาปลอดภัยแน่นอนน่าจะไม่มีการโดนแทงอ่ะ แต่ว่าผมไม่รู้นะว่าถ้าเกิดว่าเจอเหตุการณ์จริงอะถ้าตัวประกันไม่ยอมลงจากรถมันจะตี PG หรือเปล่า
ไม่ได้
ฮะ ถูกไหม แต่อย่างว่าอะไรอยู่ในรถมันปลอดภัยไง
คือผมก็โอ้ให้ standby ขนาดนี้แล้ว ปล่อยหลุดอะ
ใช่เมื่อกี้พลาดเมื่อกี้คือต้องขับตาม
ใช่
จริงๆเราจริงๆอ่ะเราจริงถ้าสมบทบาทหน่อยเราอาจจะเอารถธรรมดาตามนะไม่ใช่รถตำรวจก็ได้อย่างเงี้ย
เขารู้ว่ารถเราแรงไงตามก็ตามไม่ทันหรอก
ถ้าจริงเรารถอื่นก็ได้ผบไม่เป็นรถตำรวจก็ได้ จบไม่ต้องหนีแล้วคัด ฮัลโหลได้ยินผมไหม โดนไหมคนละบอย เอาใหม่ต้องซ้อมใหม่เลยคือเมื่อกี้ผิดพลาดที่ว่าเราผิดพลาดนะไม่ใช่เขาผิดพลาดนะ
กลับมาสอนอเลยกลับมาสอนอ
เขาเอารถไปถูกไหม
ผมไปเก็บสไปแท็บก่อน
ถ้าเกิดว่าเขาไม่เอารถไปเราสามารถเราจะอิงตามชื่อเจ้าของรถได้ไงผบ.